สองข่าวลือค่ะของเจนนี่แล้วก็โรเซ่นะคะที่อาจจะเป็นจริงค่ะ ข่าวลือแรกนะคะกับข่าวของเจนนี่กับ G-dragon ค่ะที่ว่าเดทกันนะคะ แม้ว่า วาย จี ค่ะจะไม่ได้ออกมาประกาศอะไรที่มันชัดเจนนะคะ เพียงแต่บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็เหมือนกับจะมาตอกย้ำความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เมื่อสำนักข่าว Star News ค่ะ ได้รายงานข่าวนะคะว่า G-dragon ค่ะได้ไปเยี่ยมนะคะเจนนี่ถึงที่กองถ่ายแบรนด์สินค้านะคะที่เลือกเธอค่ะเป็นพรีเซนเตอร์กันเลยทีเดียวนะคะ โดยค่ะเขาก็บอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนนะว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ เพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับศิลปินนั่นเองค่ะ โดยจากการรายงานข่าวนะคะเขาบอกว่า G-dragon ค่ะ ให้เกียรติเจนนี่มากๆนะคะ แล้วก็คอยให้บริการค่ะ แล้วก็สุภาพกับเธอมากๆอีกด้วยค่ะ เรียกว่านะคะแม้ว่าต้นสังกัดอย่าง วาย จี ค่ะจะไม่พูดอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะสื่อข่าวในเกาหลีนะคะ ก็ตีพิมพ์เรื่องนี้กันอีกครั้งค่ะ ก็เป็นการตอกย้ำนะความสัมพันธ์แล้วก็สถานะของทั้งคู่นะคะที่ลือๆกันมานั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่ค่ะก็มีข่าวลือนะคะกับเขาด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ของเธอนั้นนะเป็นเรื่องของงานค่ะ เห็นว่าเธอค่ะไปร่วมกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนะคะ ให้กับ Olivia Rodrigo ค่ะ ซึ่งก็เป็นนักร้องสาวชาวอเมริกันนะคะ งานนี้ค่ะเห็นเขาว่าเธอก็ไม่ได้ไปกำกับเพียงคนเดียวนะคะ แต่เธอค่ะได้ร่วมงานกำกับนะคะกับคุณเพชรทาคอรินนะคะ ซึ่งจะจริงเท็จยังไงเนี่ยก็มารอเขาประกาศอีกทีค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นข่าวลือนะคะ แม้ว่าจะมีกลิ่นอยู่บ้างนะ เพราะว่านะคะ Olivia Rodrigo ค่ะ เธอเองนะคะก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้เหมือนกันนะคะ ว่าอยากจะร่วมงานกันกับแบ็คพิงค์ค่ะ และก็ตอนที่โรเซ่นะคะไปที่อเมริกาค่ะ ก็เห็นมีข่าวเหมือนกันนะว่าแฟนๆค่ะพบทั้งสามคนนะ ทั้งโรเซ่ Olivia Rodrigo นะคะ แล้วก็เพทาคอรินค่ะ ต่างก็ร่วมรับประทานอาหารนะคะอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่านะมีข่าวลือนะคะ แล้วก็มีความคืบหน้านะ เกี่ยวกับข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แอดก็เลยออกมาอัปเดตกันแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า